เหมือนเดิมว่าหนึ่งก็มั่นใจนะคะมั่นใจในตัวเลขธูปที่ตัวเองจุดขอได้มานะคะแค่หนึ่งคิดว่า เลข9อ่ะจะต้องมีมาให้เห็นเลข9เลข5เนี่ยจะต้องมีมาให้เห็นแน่นอนนะคะหนึ่งคิดนะเลข9เลข5เนี่ยจะต้องมีมาให้เห็นแน่ๆนะคะตามความคาดการณ์เอาไว้นะคะ เลข9เลข5จะต้องมีมาให้เห็นนะคะแน่ๆนะในความรู้สึกนะในความรู้สึกนะคะในความรู้สึกนะคะ วันนี้ เมื่อ งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะงวดที่ผ่านมาคนที่ CF สินค้ามาช่วงประมาณต้นเดือนเนี่ย หนึ่งก็ได้มีการ ใส่แนวทางไปให้ นะคะไปให้ก่อนเพื่อที่จะได้ซื้อล๊อตเตอรี่ทัน นะคะล๊อตเตอรี่งวดนี้โคตรแพง โคตรของโคตรแพงเลยค่ะ หนึ่งแจกไปหมดแล้วนะคะ เลขสวยเลขมงคลที่ได้มา แจกไปหมดเรียบร้อย ประมาณสัก100 กว่าใบได้มั้งคะ100 กว่าใบ แจกไปหมดเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีนะคะหนึ่งกำลังทำระบบอยู่นะคะระบบแบบว่าให้ลงทะเบียนนะคะเพื่อที่จะแบบไม่ใช่ลงทะเบียนสิให้กรอกข้อมูลเพื่อที่จะรับกล่องยังชีพฟรีนะคะกล่องยังชีพฟรี กล่องยังชีพฟรี จะมี นะคะ อ่ะใครรอแนวทางที่หนึ่งเน้นให้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะให้แนวทางตัวที่หนึ่งชอบและหนึ่งเน้นด้วยหนึ่งจะมีตัวเน้นให้3งวดทุกตัวเลยนะคะหลายคนก็บอกแม่ไม่ไปหาอาจารย์หรอ ไม่ได้แนวทางมาเลยจริงๆแล้วหนึ่งจะไปหาอาจารย์ ก็เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ2ครั้งนะคะแต่เนี้ยหนึ่งไม่ได้ไปเลยนะคะก็เลยไม่ได้ตัวเน้นมานะคะแต่หนึ่งก็แอบนะคะแอบเขาเรียกว่าอะไรแอบชอบตัวนี้นะคะเพราะว่า มันเป็นความบังเอิญนะคะก็เลยเดี๋ยวเราจะให้แคปในไลน์ด้วยนะคะยังไม่ได้ปล่อยที่ไหนเลยนะต้องขออนุญาตแจ้งเลยนะคะว่ายังไม่ได้ปล่อยที่ไหนเลยในกลุ่มก็ยังไม่ได้ลงให้นะคะเดี๋ยวเราจะแจกให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะแจกให้ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะ คือหนึ่งจะต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะเพราะว่าหนึ่งให้แค่แนวทางให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะเราไม่ว่ากันนะคะเราไม่ว่ากันเลยนะแม่เพราะว่าแต่ละคนมันมีความชอบไม่เหมือนกันเนาะหลายๆคนก็ไม่ได้ประโยชน์จากแนวทางที่หนึ่งให้ก็ต้องไม่ชอบพอใจไม่ชอบไม่พอใจหนึ่งเป็นธรรมดาคนที่ได้ประโยชน์เขาก็จะรู้สึกรักรู้สึกพอใจเป็นเรื่องปกตินะคะคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเขาก็เข้ามา ชมชอบมาขอบคุณเยอะแยะนะคะคนถูกล๊อตเตอรี่คนถูกอะไรมาขอบคุณคนที่เขาแบบสามารถที่จะแบบ ได้ประโยชน์จากตรงนี้เขาก็มาขอบคุณคนที่ไม่ได้ก็เข้ามาด่ามันเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะคะซึ่งตอนนี้ขอใช้คำว่าปลงแล้วนะคะ ปลงแล้วค่ะปลงแล้วค่ะนะคะสวัสดีนะคะ 96,900 คนสวัสดี 97,000 คนนะคะเดี๋ยววันนี้อยู่กันยาวๆนะคะเพราะเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปแนวทางในใบที่หนึ่งให้นะคะ สิเป็นคำว่าแข่นแข่นนะคะแข่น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 ภาษาอีสานเนี่ยก็คือเน้นเน้นเลยนะคะเน้นเน้นเลยแข่นแข่นเน้นเน้นฟันฟันเลยนะคะฟันฟันเน้นเน้นไปเลยนะคะแข่นแข่นไปเลยนะคะ 99,900 คนนะคะสวัสดี 100,000 ท่านด้วยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะสวัสดี 100,000 คนนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะหนึ่งจะบอกว่า แข่นแข่นน่ะสามหางอ่ะงวดที่แล้วหนึ่งก็ไม่ได้ให้แข่นแข่นนะคะแต่งวดนี้หนึ่งจะให้แข่นแข่นแล้วหนึ่งก็ยังไม่ได้เอาลงกลุ่มเลยนะคะเดี๋ยวจะรีบเอาลงกลุ่มให้นะคะแต่เดี๋ยวขอแอบแบบว่าสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะให้แข่นแข่นกันนะคะจะแจกหน้าไลฟ์ด้วยนะคะจะบอกเลยว่าแข่นแข่นเนี่ย แข่นแข่นเนี่ยในกลุ่มก็ยังไม่ได้เลยในกลุ่มก็ยังไม่ได้ลงให้เลยนะคะในกลุ่มก็ยังไม่ได้ลงให้เลยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆคนและทุกๆทุกท่านเลยนะคะทุกๆหลายทุกๆมากเลยนะสวัสดี 100,000 คนดูด้วยนะคะสวัสดี 100,000 ท่านด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ 104,000 105,000 คนนะคะ 105,000 คนหนึ่งไลฟ์สดอยู่ที่เพจแม่น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยและน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษนะคะหนึ่งขอแจ้งก่อนเลยนะคะเพจของหนึ่งจะไม่มีลิงก์เว็บพนันไม่มีลิงก์บ้านหวยไม่มีลิงก์การพนันนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะและให้เป็นเพียงแค่แนวทางหากชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยไม่ว่ากันนะคะชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะดูแนวทางได้เลยนะคะใครรอแข่นแข่นเดี๋ยวหนึ่งจัดแข่นแข่นให้เลยนะคะวันนี้นะคะใครรอแข่นแข่นเดี๋ยวหนึ่งจัดแข่นแข่นให้เลยนะคะเดี๋ยวแข่นแข่นจะลงให้พร้อมกันแข่นแข่นเดี๋ยวจะลงให้พร้อมกันนะคะ ทุกงวดนะคะหนึ่งจะเน้นรัฐบาลไทยอ่ะสามหางทุกงวดเลยนะคะแต่งวดที่แล้วอ่ะต้องขออภัยกราบขออภัยเพราะว่า หนึ่งลืมนะคะน้องลืม น้องลืมนะคะน้องลืมน้องลืมน้องก็เลยไม่ได้เน้นให้นะคะน้องลืมน้องขอโทษนะคะน้องขอโทษน้องลืมนะคะ ไอ โอ้ย สวัสดีนะคะ สวัสดี 114,000 คนนะคะ เราจะมีใบแข่นให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้แคปนะคะ แคปบริษัทเดี๋ยวเราจะให้แคปนะคะ เพราะว่าแข่นของเรานะคะ จะมีแค่3หางเท่านั้นค่ะแม่คะแข่นของเราจะมีแค่3หางเท่านั้นนะคะ วันพรุ่งนี้ใครจะได้เป็นมหาเศรษฐีนะคะพรุ่งนี้ใครจะได้ถือรางวัลที่หนึ่งนะคะผู้ใดสิถือรางวัลวันพรุ่งนี้สิถือเลขนะคะผู้ใดสิถือเลขนะคะ แล้วมาเบิ่งกันโลดค่ะ แล้วมาเบิ่งกันโลดนะคะ แล้วมาเบิ่งกันโลด ผู้ใดสายแลนเด้อค่ะ ใครที่เป็นสายออกกำลังกายนะคะ1ชอบ9นะคะ ใครสายออกกำลังกาย1ชอบ9 1ชอบ5 1คิดว่า2ตัวนี้มีมาให้เห็นอีหลีค่ะ มีมาให้เห็นอีหลีพี่น้องค่ะถ้าเบิ้งโลดค่ะนะถ้าเบิ้งโลดค่ะ มีมาให้เห็นอีหลีค่ะคันมันไปรัฐบาลไทยบ่ได้กับไปออมสินโลดค่ะธกส.ออมสินค่ะธกส.ออมสินค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะธกส.ออมสินติดไว้โลดค่ะเดี๋ยวหนึ่งสีให้แคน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 มีแค่3หางนะคะ บอกเลยว่า1เนี่ย จะเข้าส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่เน้นๆทั้งนั้นแคนแคนทั้งนั้น จะเป็นตัวเน้นๆทั้งนั้นนะคะ จะไม่เคยยังตามสถิติแล้วยังไม่เคยเข้าตัวที่แบบปกติเลยนะคะ จะเข้าแต่ตัวเน้นๆทั้งนั้นเลยนะคะ สวัสดีนะคะ 122,000 คนนะคะ สวัสดี 122,000 คนนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเลขธูปหมดปุ๊บนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มนะคะ ขอกดเลข 9 มา ใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข 9 มารอนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข 9 มารอนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข 9 มารอนะคะ เดี๋ยวหลังจากเลขธูปหมดปั๊บเดี๋ยวหนึ่งเปิดให้เข้ากลุ่มแป๊บหนึ่งแล้วก็เราจะไปที่แคนแคน3หางกัน เราจะไปที่แคนแคน3หางกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากด้วยนะคะ เราจะไป ใครเข้ามาแล้วฝากด้วยเด้อเป็นอย่างคือบ่เห็นคอมเมนต์เนาะ คือบ่เห็นคอมเมนต์ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะใครเห็นเลขธูปแล้วเดี๋ยวรอตัวเน้นนิดนึงนะคะเดี๋ยวรอตัวเน้นนิดนึงนะคะนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีแข่นให้3หางนะเราไม่ได้กดออกก่อนได้เลยนะครับเราไม่ได้ว่ากันนะจ๊ะ เราไม่ว่ากันนะคะใครรอไม่ได้กดออกก่อนได้เลยนะคะเพราะว่าแข่นนี่อยากให้คนแบบว่าน้อยๆอยู่นะคะจะได้ซื้อได้ครบทุกคนนะคะอยากให้คนดูแบบว่าบ่ต้องหลายนะคะสีได้ซื้อครบทุกคนค่ะ จะได้ซื้อครบทุกคนเลยนะคะจะได้หาที่แบบหาที่จิ้ม ไม่ใช่หาซื้อล๊อตเตอรี่ได้ครบทุกคนนะคะว่าผิดว่าถูกว่าผิดว่าถูกว่าไปว่าไปว่าผิดว่าถูกว่าไปว่าไป ผัวฉันไปไหนนี่ลุงนี่ ไปดูลูกเหรอ
อยู่กับสมัย
อยู่กับลูกใช่ไหมมันโทรหาพี่กิวยัง โทรหาพี่กิวแล้วร้องใช่ไหม
สมัยนั่งอยู่ตรงนี้เขาเสีย
ผัวทำหน้าที่ในการเลี้ยงลูกนะคะ เมียไรโซดผัวก็เลี้ยงลูกไปโลด อ่ะ มาทุกคนคะเดี๋ยวเราจะไปแข่งกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปแข่งกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปแข่งกันนะเดี๋ยวเราเลขธูปหมดเราจะไปแข่งใครอยากเข้ากลุ่ม VIP ปักรอเลยค่ะปักรอเลยค่ะปักรอเลยนะคะปักรอเลยนะคะใครอยากเข้ากลุ่ม VIP ปักรอเลยนะคะ ปักรอได้เลยค่ะนะคะปักรอได้เลยนะคะปักรอได้เลย มา หนูบอกหนึ่งบอกเลยนะว่าอยู่ในกลุ่มนะคะหนึ่งการันตีความเฮงความปัง นะคะ อยู่ในกลุ่มหนึ่งการันตีความเฮงความปัง ตำลาวงวดที่แล้ว พี่น้อง ตำลาวงวดที่แล้ว ให้14ตรงๆเลยค่ะให้148มันมา ตำลาววันพรุ่งนี้ค่ะบอกเลยว่าแซบอีหลีแน่นอนค่ะ ตำลาววันพรุ่งนี้แซบอีหลีแน่นอนนะคะคอยเบิ้งเลยนะคะ เกลียดเจ้าของเย่ำเบาแล้วนะ หนึ่งไม่ใช่คนจริงๆหนึ่งเป็นคนโคราชนะคะแต่สามีเป็นคนชัยภูมินะคะก็เลยจะพูด ติดทางอีสานนิดนะคะ ติดทางอีสานนะคะชอบว่าเป็นคนชอบภาษาอีสานนะคะมันตาฮักดีค่ะ เวลาผัวพูดภาษาอีสานด้วยเว้ยมักแหมมักเลย มักยามผัวเว้าอ่ะยามผัวเว้าคือ สวัสดีนะคะสวัสดี 125,000 คนนะคะอ่ะเดี๋ยวเลขธูปหมดหนึ่งจะเปิดได้เข้ากลุ่มแป๊บหนึ่งสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวหนึ่งจะจัด ให้แบบว่าเบาๆนะคะเสร็จแล้วเราจะไปแข่ง3หางหนึ่งขอบอกก่อนนะคะสามารถไปย้อนดูสถิติของหนึ่งได้นะคะว่า เลขที่เข้าจะเข้าแต่แข่งทั้งนั้นเลยงวดที่แล้วนะคะไม่ได้ให้แข่งนะคะไม่ได้ให้เลขตัวเน้นนะคะไม่ได้ให้ตัวเน้น3หางนะคะแล้วก็ไม่ได้จุดธูปนะคะแต่ดันไปมาเลขปิงปองนะคะซึ่งปิงปองไม่เกี่ยวข้องใดๆแต่ไม่เกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะคะขออนุญาตแบบไม่นับรวมนะคะปิงปองไม่นับรวมนะคะไม่เกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะคะอ่ะ ใคร เข้ามาแล้วพร้อมแล้ว 130,000 คนนะคะเอาเลขธูปมาเบิดแล้วมาเบิดไปมาเบิดไปงวดนี้มันจะมีหามหรือเปล่าพี่น้องค่ะ เลขธูปเป็นเลข353เลขธูปเป็นเลข353 เลขธูปเป็นเลข353เราจะตีอะไรก็ตีกันเอง บ่พูดแต่ว่าเดี๋ยวมีตัวเน้นให้นะคะ หนึ่งมีตัวเน้นให้เนี่ยตัวเน้นน่ะมันจะอยู่นี่เอามือปิดไว้อยู่เห็นไหมคะตัวเน้นเนี่ยเอามือปิดไว้อยู่ให้เห็นนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวเน้นจะต้องให้3หางทุกงวดนะคะแต่ว่า